สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมนะวันนี้ผมมีรถกระบะ D-Max นะฮะมาให้ชมอีกหนึ่งคันนะฮะในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคันนี้ปี ศูนย์สาม นะโฉมแรกๆเลยหล่อมากนะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเดิมสุดๆนะ อ่าสวยเกินปีที่เขาบอกว่าสวยเกินปีนะครับผมนะอ่ะมาดูรอบนอกกันนะฮะ ว่าคันนี้นะฮะ สภาพ จะสวยขนาดไหนนะผมต้องใช้คำว่าสวยเลยนะเพราะว่ารถปี สองพันสาม นี่ก็ถือว่าโอ้โหหลายปีแล้วนะฮะแต่สภาพเขาใช้เนี่ย ดูแลรักษาดีมากนะเหมาะเลยนะใครที่เอาไปค้าขายนะฮะเอาไปรับเหมาก่อสร้างนะครับผมนะอ่าในราคางบที่ไม่แพงนะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนี่นะฮะได้ตัว เอส แอล เอ็กซ์ นะฮะตัวนี้เป็นตัวแคป เอส แอล เอ็กซ์ เครื่อง Direct ด้วยนะเครื่อง Direct เครื่อง สามจุดศูนย์ นะฮะอ่า สามจุดศูนย์ Turbo อ่ะนี่มาดูรอบนอกนะครับผมนะ นะแล้วที่สำคัญนะคันนี้มีของแถมของแถมอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะฮะอ่ะตามมาครับ นี่ได้ล้อแม็กลายเดิมนะฮะ สีนี่มันจะออกอมฟ้าฟ้านิดนึงนะฮะอ่านะ ผิวสวยงามมาก ผิวดีมากนะฮะ สังเกตดูสติกเกอร์ คำว่า D-Max Space Cab ไม่เคยแกะ ไม่เคยติดใหม่ นี่ดูนะฮะ โอ้โหเป็นไปได้นะฮะ นี่ดูนะครับผมนะ อ่าในรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันนะคันนี้ผมบอกได้เลยว่าหนึ่งเดียวในรุ่นเลย หนึ่งเดียวในรุ่นนะไม่หนึ่งเดียวในรุ่นได้ยังไงดู โลโก้ไม่เคยแกะตั้งแต่ป้ายแดงเลย นี่ สามจุดศูนย์ นะฮะ ดี ไอ Turbo นะครับผมนะไม่เคยแกะ นี่มาฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะโลโก้คำว่า Isuzu ไม่เคยแกะนะอ่านี่นะฮะดู มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆตามธรรมชาตินะอ่านี่นะฮะ เห็นสติกเกอร์เดิมๆแบบนี้นะขนลุกเลยนะฮะลูกค้านะครับผมนะนี่คือรถ นะโคตรเดิมนะฮะอ่ามาดูใกล้ๆเลย นี่นะฮะสีเนี่ยออกอมฟ้าๆหน่อยนะฮะอ่าฟ้าอ่อนๆนี่นะฮะมาดู แม็กไลเนอร์ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับผมนะไม่เคยบรรทุกหนักเลยนี่นะฮะอ่าแล้วที่สำคัญนะขอดูชัสซีหน่อย ชัสซีนะฮะคันนี้พ่นบริชุดจากศูนย์มานะอ่าถ้าคนในยุคนั้นจะรู้นะฮะนี่ มันจะออกเป็นสีน้ำตาลอันนี้คือบริชุดจากศูนย์ แล้วคุณได้ยางใหม่สี่เส้น อ่าของมิชลินด้วย นะคุ้มๆเลยคันนี้ อ่ะมาดูข้างใน นี่นะฮะมาดูด้วยว่ามีของแถมอะไรบ้าง นะ อ่ามาดูโซนด้านหน้าก่อน นะตัวเล็กๆตัวนี้นะฮะ นะคันนี้ อ่านะ เดี๋ยวไปดูข้างในเลยครับผมคอนโซล นะ คันนี้ได้ของแถมชุดใหญ่เลย นะนี่นะฮะดู จะซ่อนอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่า อดใจไม่ไหวแล้วนี่คือของแถม นะที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่นะฮะ เป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่ นะ นะเปิดนี่ก็หึมเลยนะฮะดูลำโพง ลำโพงสิบนิ้วนะ อ่าซับเบสสิบนิ้ว สองพัน วัตต์ สองตัวนะครับผมนะแล้วก็มีลำโพงเล็กๆด้านบนนะแล้วก็ยังมีพื้นที่ ไว้สำหรับนั่งได้อ่านั่งได้ด้วยนะอ่า เฉพาะเครื่องเสียงก็ สี่ห้าหมื่นแล้วครับ อ่าสี่ห้าหมื่นแล้ว นะ อ่ะใครหารถเดิมๆใช้ ราคาไม่แพงนะฮะ D-Max มาเอาไปเลย มามาดูฝั่งนี้กันต่อครับ นี่นะครับถือว่าเดิมมากนะครับผมนะอ่า เราขายให้ลูกค้าสภาพนี้เลยนะ อะไรที่เป็นของแถมมาเราไม่ถอดนะฮะ เราแถมให้กับลูกค้าอย่างนี้เลยอ่ะไปดูข้างในเลยครับ นี่ดูคอนโซลนะฮะดู ดูคอนโซลฮะช่องแอร์ไม่แตก นะคอนโซลไม่มีรอยนะ ไม่มีการเจาะยึดนู่นนี่นั่นหรือติดกาวติดพระหน้ารถไม่มีฮะ ดูนะฮะแห้งๆสดๆเลย นี่คือรถโคตรเดิมนะครับผมนะผมต้องขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะครับผมนะอ่า นะ สภาพรถปีศูนย์สามนะฮะ สภาพอย่างนี้เนี่ยหาไม่มีแล้วฮะหาไม่ได้นะครับผมนะอ่า นี่ คุ้มๆเลยนะเอาไปค้าขายเนี่ยนะฮะ โอ้โห นะไม่ต้องไปลงทุนเยอะ นะครับผมนะ อ่าเศรษฐกิจแบบนี้หารถ ที่แบบไม่ต้องผ่อนนะดีที่สุดนะฮะซื้อเงินสดไปเลย อ่ะมาดูห้องเครื่อง นี่นะฮะเดิมไม่เดิมดูนะฮะ เห็นแล้วขนลุกเลย นะคานหน้าไม่เคยทำสี นี่นะครับผมนะโอ้โหน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับอย่างที่เขา อ่าชอบรีวิวนะฮะอ่านี่ ผมก็พูดได้เหมือนกันนะน็อตไม่ขยับเหมือนกันนี่นะครับผมนะเหมือนกันเลยนี่ นะห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆนะอ่าพวกคราบน้ำมันไม่มีไหลนะครับผมนะไม่มีไหลเลยนี่เครื่องไม่ได้ล้างนะ เครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องที่ทนมากอ่าเป็นเครื่องไดเรกที่ทนมากนะยิ่งเป็น สามพัน เทอร์โบเนี่ยโอ้โหวิ่งกระฉูดเลย นะ ดูแผ่นเพจอยู่นี่เนาะ อ่านี่นะครับผม ขออนุญาตดูฝากระโปรงหน่อยฮะตั้งแต่สมัยยุคนั้นนะป้ายแดงไม่เคยเปลี่ยนนะอ่า จะมียุ่ยเล็กน้อยตามอายุการใช้งานสติ๊กเกอร์ จากศูนย์จากโรงงานนะอยู่ครบหมดเลย นะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเดิมมากๆนี่นะฮะไฟโอ้โหสวยกิ๊บเลย อ่ะ นะไม่คุยยาวดีกว่า แบ่งปันกันเอาไปใช้นะฮะ คันนี้ รถพร้อมใช้ วิ่งขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะวันนี้ผมให้ราคาพิเศษเลยนะ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะปี สองพันสาม เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เอส แอล เอ็กซ์ ตัวแคปนะแถม เครื่องเสียงชุดใหญ่หนึ่งชุดให้ไปเลยนะฮะไม่ถอดนะครับผมนะอ่าใครที่สนใจนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า นะครับผมนะ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะมาดูรถนะถ้าถูกใจรับไปเลยนะมาได้เลยที่สาขาที่สอง ดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าอยู่แถวราชอุทิศมีนบุรี นะมาไม่ถูก โทรหาพี่พันธ์นะฮะอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า หรือ ไลน์ แอดนะฮะ แอท ไซน์ ดี พี อาร์ ยู ที นะก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะใครที่เห็นคลิปนี้แล้วต้องรีบเลยนะไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ